โอเคครับ ต่อกันนะครับกับ Starcraft 2 Wings of Liberty เนาะในเนื้อหาของ Terran Campaign นะครับในระดับยากสุดนะฮะตอนนี้เป็นอีกหนึ่งด่านที่เราได้เลือกฝั่งนะครับว่าจะไปช่วยโนวาหรือว่าทอชนะครับผมมาเลือกเป็นโนวาเนาะด่านของโนวาเนี่ยจะเป็นการกำราบเจ้าทอชมันนะครับทอชเนี่ยเหมือนตอนนี้ตามตัวเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับทอชต้องการจะไปช่วยเหลือกลุ่มสเปกเตอร์นะครับเป็นกลุ่มโจรที่ว่ากันว่าเป็นนักฆาตกรรมต่อเนื่องโรคจิตที่
Strictly business. Acknowledged.
โดน
On the move.
โนวาเนี่ยจับมาไว้ที่ดาวนิวฟอร์เซมตัวนี้นะครับเป็นคุกอวกาศเนาะประมาณนั้นนะครับกักขังอย่างแน่นหนาแล้วก็ทอช ต้องการที่จะ
I'll make it happen.
มาปล่อยพวกสเปกเตอร์เนี่ยออกมาให้ได้นะครับเพื่อที่จะได้ไปรวมทีมแล้วก็ไปช่วยกันมันสัญญากับเรนอว่าจะไปช่วยกันกำจัดเม้งไว้นะครับในขณะเดียวกันก็บอกว่าโนวาก็เลยติดต่อเข้ามานะครับอยากจะให้เราเนี่ยให้ทีมเรนอนะครับนำทีมมาช่วยฉันจัดการกับทอชให้หน่อยนะครับทอชมันกำลัง
Executing. Consider it done. Strictly business. Acknowledged.
หลอกใช้เราอยู่นะครับเกมก็เลยให้เราเลือกเนาะไอทางฝั่งทอชก็ บอกว่าโนวามันไม่ช่วยแกหรอกฉันนี่ต่างหากที่จะช่วยแกกำจัดเม้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในขณะเดียวกันเราก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อใจใครนะครับ
Nova here.
สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเลือก ผมก็เลยเลือกเป็นโนวานั่นเองนะครับเพราะว่าทอสดูไม่น่าไว้ใจกว่าเนาะแล้วก็โนวาเนี่ยถ้าเราช่วยโนวาเนี่ยเราจะได้ Ghost มา ใช้ในการสร้าง
Say again.
unit นะครับจะได้ army Ghost มาใช้เนาะ Ghost ก็หายตัวได้มี skill sniper ยิงหัวศัตรู
Confirm that last.
headshot นะครับส่วนถ้าเราช่วยทอ ชมา เราก็จะได้
Please state the nature of your medical emergency.
ทหารสเปกเตอร์มาใช้นะครับสเปกเตอร์ก็จะมี skill ระเบิด stun โยนใส่ศัตรูแล้ว
Standing by. You rang.
stun แล้วเขาก็จะ หายตัวเหมือนกันทั้งคู่นะครับอัน
I'm reading you.
นี้ก็คือความสามารถพิเศษที่ผมสรุปให้คร่าวๆเนาะ
En route. Got it.
เอาเป็นว่าเรามาต่อกันเอามาต่อกันกับตัว gameplay นะครับเอาเนื้อเรื่องคร่าวๆนะไม่ได้เน้นมาก
Need some triage?
ขอตั้งคีย์ลัดแล้วก็
Status.
ตอนนี้เนี่ยภารกิจหลักของการมา
Nova here.
กำราบเจ้าทอชกับคนของพวกสเปกเตอร์ของมันนะครับที่ทอชตั้งใจจะมาช่วยเนาะก็จะเป็นการกำจัด Jourium Stockpile นะครับกำจัดถัง Terrazine แล้วก็กำจัดตัว Indoctrinator ใส่นะครับเครื่องขับเคลื่อนพลังทรายนั่นเองเนาะพลังเวททรายที่มันใช้ในการทำระเบิด stun ทำลายทั้ง 3 สิ่งนี้นะครับและแน่นอนว่าโนวาต้องรอดแค่นี้ทอช ก็จะหมดเรื่องหมดราวนะฮะ
Say again. See that marauder up ahead?
โนวาบอกฉันมี skill
50 credits says I can snipe him from here.
ใช้เงินแค่ 50 เครดิตนะครับสามารถ snipe ใส่มันได้แล้ว
I'll make it happen.
จริงๆก็ไม่ได้ใช้หรอกฟรีนะ
Executing.
<laughs> โนวาบอกขอตังค์แค่50 บาทต่อการยิง1นัด มุกเฉยๆนะครับเราจะค่อยๆเคลียร์ให้นางก่อนตรงนี้แล้วเราก็ค่อยเก็บ
Strictly business. Acknowledged.
medic จากตรงนั้นนะ ครับเนื่องจากระยะถึงพอดี
En route.
โอเค แล้วหลังจากนั้นผมจะหันไปใช้ตัว marine นะครับ เพราะว่าเราใช้โนวาไปต่อไม่ได้เนาะ
Confirm that last.
มันจะมี turret นะครับ ซึ่งสามารถ detect ตัวหายตัว ได้
I'm reading you.
โอเค เราก็จะให้เขาเดินไปแนวราบแบบนี้นะ เราจะฉีด Stimpak นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันอยู่ 15 วิเนาะ ฉีดเสร็จแล้วค่อยเข้า อาจจะมีเสียสละบ้าง ประมาณ 2 ตัวไม่เกินนะครับ โอเค ถ้าเสียมากกว่า 2 เนี่ย ผมจะรู้สึกไม่ดีแล้วนะฮะ เราจะเหลือ 8 โอเค เพราะตรงด้านหน้านี้อาจจะต้องเสีย 1 หรืออาจจะไม่เสียก็ได้ อันนี้ที่ผม เคยเล่นมานะครับ ตอนนั้นเล่นระดับ hard นะแต่ระดับยากสุดนี่ก็เลยต้องแบบ
You rang.
save ตัวเอง หน่อย
Need some triage.
ฉีดอีกรอบครับ โน วา
Nova here.
snipe
Got it.
เท่าที่ snipe ได้
Loud and clear.
ไม่ถึงเหรอ โอเค เข้าเลย
Say again.
เยี่ยม
Gonna need your help with this gate, Nova.
ผมต้องให้แกช่วยประตูตรงนี้หน่อยนะ
Relax. I just need to take out the gate control on the other side.
โนวา ใจเย็น ฉันแค่จะต้องจัดการกับตัว control นะครับอีกฟากหนึ่งนี่ครับเราต้องไปกำจัดตัวเครื่องปั่นไฟเพื่อเปิดประตูเนาะมันให้พลังงานประตูอยู่นะฮะ ตอนนี้เราจะเปิด map ให้
I'm
Is it critical?
Nova here.
โนวา stealth kill นิดนึง
Acknowledged.
โอเค
En route. On the move.
โอเค โอเค
I'll make it happen.
โอเค โอเค
I'm pinned down over here.
ฉันติดอยู่ตรงนี้
Help a girl out and take down those guys on top of the cliff.
ช่วยผู้หญิงแล้วก็จัดการคนที่อยู่บนผานั่นหน่อยสิเรียบร้อยแล้ว
Status.
แล้วก็ให้โนวาไปเคลียร์ตรงนู้น
Confirm that last.
โนวาห้ามตายเด็ดขาดนะฮะเห็นไหม
See? Nice and easy. Let's move.
ง่ายนิดเดียว ไปเร็ว
Status.
Where does it hurt?
No.
แค่ตรงนี้เราเบรกนิดนึงนะ
Say.
Standing by.
แล้วเดี๋ยวก็มีหมอมาฮิวอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าจะมี2
Confirm that last.
Marauder 1 Goliath นะ Goliath สิเราจะเก็บ
I'm reading you.
medic ก่อน
Strictly business.
จริงๆ stealth kill 3ตัวแล้วค่อยให้เอา Marine เข้า Marauder ก็ได้นะฮะเอ้ยเข้า Goliath ก็ได้นะ
Status report.
ถ้าใจเย็นพอนะก็แบบนี้ค่อยๆเล่นนะครับเพราะว่าด่านนี้ไม่ได้เน้นสร้างฐานเลยนะครับด่านนี้เน้นคุม
No.
unit อย่างเดียวเนาะ
Say again.
โอเค เราก็จะยิงล่อมานะฮะ
Confirm that last.
จริงๆมันไม่เห็นโนวาอยู่แล้วจะค่อยๆยิงอย่างนี้ก็ได้นะ
En route. Got it. Loud and clear.
มันขึ้นไปแค่ล่อลงมา
Acknowledged. Got it. Loud and
โอเคแล้วก็เก็บตัว detector นะครับ เอา Marine ตามมาอันนี้คือแบบค่อยๆเล่นนะ
Nova here.
snipe medic ครับ
I'll make it happen.
You rang? Must be an emergency.
โอเค
Need some treats.
I'm reading you.
แทงไป <laughs> โนวาถึกมาก
Acknowledged.
ตอน นี้ก็ต้องระวังนิดนึงใจเย็นครับ
En route.
มันจะมี
Careful.
siege tank
There's a siege tank up ahead.
ใช่
If I can get close enough, I can telepathically dominate the crew.
แล้วก็ skill โนวาจะเจ๋งอย่างหนึ่งก็คือเขา จะมี skill domination นะครับ สามารถที่จะบงการจิตใจศัตรู เหมือนเป็นยูริอ่ะเป็น
Say again.
skill ของยูริใน Red Alert นะครับ
Executing.
จะวิงจะวิงจะวิงแล้วก็เปลี่ยนศัตรูเป็นพวกเราได้ทันที
On the move.
ฮึบเรียบร้อยระวังโอเคสวย
I'll make it happen.
save ไว้ save ไว้ save ไว้แล้วก็เจ้าราเวนก็น่าสนใจนะแต่ว่าเราจะ
Confirm that last. Status report.
บงการได้ทีครั้งได้แค่ครั้งละตัวเท่านั้นนะฮะ
Is it critical?
Confirm.
คุมได้แค่ครั้งละตัวเนาะถ้าจะคุมอีกตัว หนึ่งก็ต้องยกเลิกตัวนี้ก่อนนะอะไรอย่างนั้น
I'm reading you.
Where does it?
เราจะ save ตัวเองนิดนึงผมจะพยายามเล่นไล่ที่ก่อนมันเป็นการไล่เจ้าราเวนแล้วก็ล่อให้มันออกมา
I'm reading you. Acknowledged. En route.
ซึ่งก็คงจะลำบากแป๊บนึงนะเอา
Got it.
siege tank มาครับ
Nova here. Say again.
รอไว้
En route.
Loud and
แล้วก็ให้ siege tank ทำ damage ไป
on the move.
ส่วนโนวาก็แทงไปนะครับ จะได้ไม่ต้องมีใครมาเสียชีวิตอะไรอีกนะ
Nova here.
โอเค
Need some.
Say again.
ตรงนั้นจะมีภารกิจเสริมนะครับ ให้ฆ่าพวก Spectre 10 คนเนาะ
Specters. Let me handle them.
หัวละ 5,000 เครดิตนะครับ ได้ตังค์ด้วย
Loud and clear.
ใช้จัดการมันเด็ก snipe ไป
I'll make it happen.
ตัวแรก ตัวที่2อยู่ตรงนั้น
Strictly business.
siege tank มา
Confirm that last.
รอ skill snipe ครับ
Acknowledged.
ปาบเรียบร้อย
Got it.
Marine ตามหลัง ไป
I'm reading you.
ตั้ง siege รอนะฮะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
Status report.
เดี๋ยวให้โนวาเปิด map ครับ
Acknowledged. En route.
ค่อยๆขึ้น โอเค
Loud and clear.
แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ภารกิจแรกนะครับทำลาย Jovium Stockpile เนาะ ซึ่งจะมี battlecruiser ฟรีมาให้ทั้ง2ตัว
On the move.
เดี๋ยวนะ ผมจะล่อ
I'll make it happen.
Goliath โอ้
Executing.
โอ้คงจะยากแล้วครับ
Consider it done. Strictly business. Acknowledged.
ล่อมันมา นั่นแหละ
En route.
เรียบร้อย battlecruiser เนี่ยเดี๋ยวเราจะยึดมันซะเลยนะครับ
Executing.
แต่ว่าเราอาจจะต้องเอา siege tank ขึ้นไปก่อน ยิงตัว snipe ตัวนี้ จริงๆเรายึด battlecruiser เลยก็ได้นะ จะไม่เสี่ยงนะฮะ
Nova here.
โอเค ยิง turret แล้วเดี๋ยวมันก็จะ ออกมายิงใส่
Say again.
battlecruiser ของมันนะครับ จะมายิงใส่ siege tank เรา
On the
เราก็แค่ยึดคืนอีกทีนึง ช่วยกันเคลียร์ครับ
Confirm that last.
แล้วก็ยามาโตะ cannon อัดเข้าไปเรียบร้อย
Say again.
ที่เหลือก็แค่เก็บ stockpile ของศัตรู แหล่งกักตุนแร่พลังแร่จอเรียมนะฮะ ที่มันเอาไว้ใช้ทำ damage ทำระเบิด stun แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่ทอสมันใช้เนาะนิวเคลียร์ด้วยนะ แหล่งพลังงานของมัน
Took you for a traitor.
ไม่เคยนึกว่าแกจะเป็นคนทรยศนะ
You fought on a long, long way,
แกแพ้มานานมากแล้วพี่ชาย ต่อไปไปจุดที่2นะครับ ก็จะเป็นโนวาเนี่ยจะมาทำลาย
Strictly business.
Terrazine tank นะ ถัง Terrazine
Got it.
ตอนนี้เขามาคนเดียวนะครับ เริ่มจาก snipe Marauder ก่อน แล้วยึดลาเวนเป็นพวก
Acknowledged.
แล้วเอาลาเวนหลบครับ แล้ว snipe
Confirm that last.
เก็บ marine ของมัน โอเคเหลือตัวอะไรนะ
En route. I'll make it happen.
เหลือ Diamondback นะครับ ค่อยๆอัดตูดมัน
I'm reading you.
นั่นแหละ
Scanning battlefield condition.
ไล่มัน แล้วก็ลาเวน
This vessel will comply.
ไปเปิด map หน่อยๆนะครับ
Nova here.
อ่ะ เจอ marine 2นะ
Executing.
จำไม่ค่อยได้แล้ว เอาโนวามาเก็บ
Consider it done.
marine ครับ
Strictly business.
Combat. Command authority registered.
โอเค
Job confirmed.
แล้วเปิด map ดู ข้างล่างเจอไวกิ้ง3ตัวนะครับ
Say again. On the move.
สอยเลย
Acknowledged.
โอเค
State your request.
ส่วนลาเวนก็ค่อยดู map มันจะมี turret ตรงนั้นนะต้องระวังนะฮะ แล้วก็ลาเวนเขาจะมีเป็นตัว detector เนาะ ตัวจับตัวหายตัวได้นะครับ
Nova here. En route.
โอเค อันนั้นต้องเคลียร์จุดลง จอดก่อนนะครับ
Engineering at your disposal.
เพื่อที่จะให้กำลังเสริมเรามาถึงได้เนาะ
LZ secured. You can begin your landing, Jim.
จุดลงจอดเคลียร์แล้ว ลงจอด ได้จิม
And see if they can't get this gate open.
ดูซิว่า
Time's a wasting.
พวกมันเนี่ยเปิดประตูได้นี้ได้เมื่อไหร่ยังไง
Order accepted.
เวลากำลังนับลงเรื่อยๆนะตอนนี้ก็ต้องหาทางเปิดประตูก่อนนะครับดูจากสายแล้วเนี่ยถังอยู่ข้างหลังเนาะผมจะใช้วิธีเอาราเวนนะครับใช้
Right away.
skill ตัว R เนาะ Seeker Missile นะครับเป็น missile ล็อกเป้า
Target acquired.
เหมือนเป็นลูกบอลระเบิดแล้วก็พุ่งเข้าหาเป้านะฮะ เปรี้ยง ไม่ตายนะมันใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะใช้ energy เยอะมากเลยเหลือ auto turret เนาะการที่เราวาง auto turret ไว้ใกล้ๆแบบเนี้ย siege tank จะยิงไม่ได้นะครับ ใกล้เกิน
Immediately.
อ๋อมี marine ตัวนั้นด้วยงั้นไม่เป็นไร
Auto turret engaged.
ลงเลยแล้วถอยมา ระวังระวัง โอ้ยเกือบพังนะครับ เก็บ marine เก็บ siege tank แล้วก็ กำจัดถังตัวนั้นจริงๆใช้ Reaper ช่วยก็ได้นะแต่ถ้าผมเอา Reaper เข้าตอนเนี้ยโดน siege tank แน่นะโอเค Reaper พัง เอ้ย siege tank พัง ให้มาบึ้ม
Gate's open. Let's make some noise.
อัน นี้ตัว detector เนาะ Nova จะได้ปลอดภัย
Confirm that.
โอเค Nova ปลอดภัยแล้ว siege tank เข้าตรงนั้นครับ แล้ว ก็
I'm reading you.
ลาเวนตัวนี้
Scanning battle waiting
ถอยมา
combat.
อย่าเข้าลึกระวัง โอเคแล้วก็ค่อยๆเก็บบังเกอร์ข้างหน้าครับ
Nova here.
ช่วยสอยด้วย โอเคแล้วก็ เพราะ map นี้เนี่ยจะไม่มีสังเกตดีๆว่าไม่มี medic นะฮะ ฉะนั้น save ให้ได้มากที่สุดเลยเสียเลือดแล้วเสียเลือดเลยนะ โอเค ตรงนี้เอา Nova ไปหรือว่าใครไปดีเอาลาเวนไปดีกว่า
State your request.
ลาเวนคันที่ใกล้พังนะครับ
Engineering ready for service.
เราเจอ turret ตรงนี้2
Immediately.
marine
Understood.
โหตรงนั้นเพียบเลย Marauder Hellion Viking นะฮะ
Systems charging.
ซึ่งอยู่ในร่างหุ่น ผมจะ ไม่เข้าไปลึกถอยมา
Underway. Right away.
เยี่ยม เก็บ marine เก็บ turret ตัวนั้น เพราะ damage output เนี่ย2
Engineering at your
marine ต่อ1 turret นะครับถือว่าได้อยู่นะ
Awaiting
ค่อยๆเคลียร์ไป
Scanning combat.
เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ก่อนเพื่อให้ข้างบนตรงนี้มืดนะครับพอตรงนี้มืดปุ๊บเราจะยิงข้างล่างฟรีใช่หรือไม่
Commencing.
มี turret ด้วย
Command authority ready.
โอ้โห Siege Breaker เลยครับเป็น siege tank ระดับ
State your request.
elite นะ
Ready for service.
แล้วก็มี siege tank ธรรมดามีโอ้โหทำไมมันครบเซตอย่างนี้วะมีทุกชนิดเลยนะ มี Banshee ด้วย Banshee มันหายตัวได้นะ
Say again? Acknowledged.
เดี๋ยวนะ Energy เรามี1 turret นะครับ
State your request.
ยังไงมันมีตัวนี้อยู่ตรงนั้นแสดงว่า siege tank มองเห็นฝั่งนู้นด้วยถ้าผมวางป้อมตรงนั้นผมก็โดน siege tank เก็บอยู่ดี
Engineering at your disposal.
วาง siege tank ตัวนี้ตัวนั้นก็ยิงได้อยู่ดีนะครับฉะนั้น หน้าที่ก็คือไล่ Banshee ก่อน
Command. Order accepted.
ตัวที่ยิง Banshee ได้มีแค่
Awaiting order.
โนวานะครับกับป้อมปืน
This resolute complies.
turret
Job confirmed.
ผมขอ
Order acknowledged.
อนุญาตใช้วิธี วาง turret แล้ว ระเบิด ไม่เข้าเลย
Commencing immediately.
โอเค ตัวนี้เหลือ100กว่าแล้ว
Conditions.
ระเบิดอีกสักลูก
This vessel will comply.
ถ้าผมเก็บ Hellion ได้ก่อนก็น่าจะดี125เนาะผมเอาไม่แน่ใจครับ Seeker Missile มันล็อกทัวร์บินได้ครับเยี่ยม
Command authority
เกือบพังเยี่ยม Nova เข้าครับ
Nova here.
แม่เดี๋ยวมันจะ หายตัวน่ะแล้วเราจะเอา
En route.
Raven ไป detect ด้วย
Command. Order acknowledged.
อย่าเพิ่ง
From that last, strictly business.
สวยระวัง
Got it.
เอ้ามีนู่นครับ Spectre นะ
Loud and clear.
Siege Tank ตัวนี้พังว่าจะยึดซะหน่อย ไม่เป็นไร
On the move.
เรายึดตัวข้างล่าง
I'll make it happen.
แป๊บหนึ่งนะ จะยิงมันให้พังนะครับ
Executing. Consider it done.
แล้ว
Strictly business.
ใจก็เสียดายครับตัวข้างล่างเหมือนกัน
Acknowledged. En route.
โอเคพังแล้วก็ยึดตัวนี้ครับ
Got it.
แล้วยิงอัพ
Loud.
ใช่เท่าที่ ทำได้
On the move.
เพราะมันเป็น turret เนาะเราอยู่ที่สูงตอนนี้ตัวที่สูงไม่มีแล้วนะครับศัตรูเลยไม่เห็นเรานะ
I'll make it happen. Executing. Consider it done.
ถึงจะมี turret อยู่ตรงนั้นก็ตามนะครับ
Ready for service.
โอเคงั้นแสดงว่าผมสามารถวาง turret ตรงนี้แต่ไม่แน่ใจว่าระยะ
Understood.
turret จะยิงถึงไหม Reaper เข้าระวังไวกิ้งด้วยนะเอา Siege Tank มา ลืม Siege Tank ไปเลย ใช่
I'm reading you.
Raven อ้อมไปอันนี้ผมคิดสดๆเลยครับจำไม่ได้แล้วเล่นยังไง ระดับยากสุดมันใส่มาเยอะมาก
Underway. Right away.
ไปเอา Siege Tank ไว้ตรงนี้ แล้วก็ยิง turret ก่อนนะครับ
Ready for service.
พอมันไม่มี detector แล้วเนี่ย
Status report.
ก็จะเดินสะดวกขึ้นนะ Reaper ไปรอดิ
Awaiting.
โอเค Raven เปิด map
Understood.
Nova here. Acknowledged.
ไปไหน อ๋อ Spectre ยิงโอ้
En route. Got it.
detector ครับแสดงว่ามี turret อยู่แถวนั้น
Loud and
Scanning battle.
say again.
ไม่เป็นไร ได้อยู่
On the move. I'll make it happen.
รอมันออกมา
Executing.
แบบนั้นก็ได้ แล้วก็
State your request.
ตรงนี้ Reaper น่าจะขึ้นได้
Command of
นะครับ
From that last.
ดูดิ
Engineering.
ระวังระวังระวัง
Awaiting orders.
โอเค
Job confirmed.
turret Siege Tank Reaper รอก่อนนะครับ Siege Tank ตัวนี้ผมวาง
Command.
turret
Order accepted.
จริงๆวางไว้ข้างบนแล้วยิงลงข้างล่างก็ได้แต่ว่าเราจะวางประชิดเลย ก็ยิงไม่ได้เหมือนกัน
Order acknowledged.
นั่นแหละ
Systems prime.
ค่อยๆรอไปครับ
I'm reading you.
Nova ยิงถึงไหม turret ตัวนี้
Acknowledged.
ไม่ได้
Strictly business.
ไม่เป็นไร
State your request.
Siege Tank ลงไปครับ
Your forces are under attack.
โอเคแล้วก็
Scanning battlefield.
ตรงนั้นใส่กันเปรี้ยงปร้างแล้ว
Ready for service. Right away. This vessel will comply.
ผมว่าผมจะ ล่อมันมานะ เรียบร้อย
Nothing I can't handle.
แล้วตรงนั้น Siege Tank ช่วยยิง ค่อยๆมาตรงนี้ แล้วให้เราเป็นเปิด map
Awaiting orders.
เยี่ยม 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 เอ้ยข้างล่าง ยิง ยิงข้างล่างก่อน นึกว่ามันจะแบบฉลาดมันจะยิงเองก็ต้องกดสั่งนะ เรียบร้อยครับ
I'm listening.
อีกตัวหนึ่งโน วา
Say again.
snipe ซะเลยเยี่ย
Engineering at your disposal.
medic ตัวนั้นก็ปล่อยไปนะครับทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
Order acknowledged. Understood.
โอ้เพียบเลยครับ
Underway.
โอเคแล้วก็ ขยับไปหน่อย
Confirm that last.
โนวา snipe นั่นแหละ
Acknowledged. En route.
ไฟแบต โอเค Reaper ตามมา ผมต้องใช้ลาเวนเป็น
Scanning battlefield conditions.
ตัวเปิด map นะครับเปิด vision
This vessel will comply.
เดี๋ยวเรา ต้องเก็บ Spectre ตัวนั้นด้วยนะผมจะพยายามค้ำให้ครบนะครับเพราะว่าหัวละ 5,000 บาทนะตังค์เยอะมาก
Commencing. Right away.
ว้าว
Marking register.
โอเคงั้น
I'm reading. Status report.
Spectre
What? You want something?
ไม่ใช่ Spectre ดิ
Do this.
โนวานะครับเป็น
Nova here.
Ghost snipe medic ก่อนนะครับ
Loud and clear.
Siege Tank มาประมาณตรงนั้น
Ready for service.
โอเค ราเวนลงป้อมเลย ระวังด้วย
Immediate.
ล่อไว้โอ้ใจเย็นๆเดี๋ยวพัง
Say again.
เรียบร้อย เหลือแค่ detector แล้วนะครับอันนั้นจะเป็นฐาน ทัพรับนิวเคลียร์นะครับจะเป็นการไปเบิกนิวเคลียร์มาเนาะนี่ฮะ
I'll make it happen.
nuke strike แล้วเราก็เอา nuke เนี่ยไปปิดฉาก ตัว Terrazine tank นั่นเอง
Executing.
อันนี้จำได้นะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัว Spectre อยู่ตรงนั้นผมน่าจะเอา Reaper เข้านะครับแต่ว่ามีป้อมปืนเดี๋ยวนะ
Command. Systems prime. Job confirmed.
อย่าเดี๋ยวไม่มีตัว detector จะพังละโดนอีกโดน
Systems prime.
missile นัดเดียวก็น่าจะจบแล้วเนี่ย
Immediately.
ไม่เอาดีกว่าเอา Reaper ไป
What's it worth?
ไปได้ไหมเนี่ยโอเคนี่ไง
Yes, indeed. Nothing I can't handle. Oh, well, fair enough. On the way.
Sniper น่าจะยิงไม่ถึงนะครับ ราเวนใช้ turret ล่อ
Engineering at your disposal.
turret อยู่ที่สูงกว่ายิงฟรีใช่ไหมโอ้ไม่ถึงไง ไม่เป็นไร
Awaiting. I'm listening. Certainly.
เรียบร้อยกลับ
Man.
โอเครอดครับครบ8คนผมกลัวมัน
I'm going.
Reaper จะตายเนี่ย
Confirm that last. I'm reading you.
แต่มันก็จะจบแล้วนี่หว่าไม่รู้ว่าจะจัด care unit ไปทำไมนะ
Keep me covered while I hack into this nuke silo.
จะจบ โซนที่ 2นะมันจะแบ่งเป็น3โซนหลักๆของ ด่านนี้
Should just take me a There.
ลืมบอกไป โอเคเรียบร้อยได้ nuke แล้วนาง hack นะฮะ
Acknowledged.
hack มาใช้
En route.
เก่งมาก โอเคต่อไปเป็นหน้าที่นางคนเดียว แล้ว
Status report.
ถ้า map นี้ไม่แน่ใจว่ามี
Got it.
Spectre ซ่อนอยู่อีกไหมน่าจะครบแล้วนะครับ
Loud and clear.
ถ้าพลาดตรงไหนไปก็ขออภัย เอาละ
Consider it done.
ลง nuke เลยอุ้ยต่อครบเซตมาก มี Spectre ตรงนั้นอีกหนึ่งนะครับ
Nova here.
ผมว่าผมจะยิงบีบให้มันเข้าไปอะเอา Siege Tank ยิงบีบ จะ บีบให้มันเข้าไปครับเพราะระยะ
Say again.
nuke มันต้อง nuke ให้มันโดนฐานข้างหลังด้วยนั่นแหละบีบให้เข้าไป ใช่ ใช่ นั่นแหละได้อยู่นะ
From that last.
ผมกลัวว่าเดี๋ยวโน วามจะเดินเข้าไปในระยะ
I'm reading.
turret เนาะ เรียบร้อยครับ
Now why'd you have to go and do that?
ทำไมแกต้อง ทำอะไรแบบนั้นด้วยลองดีกับฉันหรือไงเฮ้ยพี่ชาย
You
On the move.
มาต่อไปเป็นโซนที่3นะครับ Star Indoctrinator เป็นจุดที่ผมพลาดบ่อยที่สุดแล้วก็หัวร้อนหนักที่สุดก็คือตรงนี้แหละ ตอนเล่นครั้งนั้นนะครับทำให้ ผมจำค่อนข้างเรียกไงจำฝังใจเลยสำหรับด่านนี้
Say again.
โซนที่3 นี่แหละตัวดีเลยนะฮะ
Status report.
โซนอื่นแอบลืมแต่โซนนี้ไม่เคยลืมโอเคแรกๆเริ่มแรกมานะครับผมจะเอา
Executing.
เนี่ยครับ Banshee นะไล่เก็บ Marine แล้วก็เราจะใช้รถถังคันนี้แหละ เดี๋ยวโหลด save เลย <laughs> มัวแต่โม้นะครับ เอา Banshee มาเก็บ Marine 1 2 3 4เฉพาะ Marine นะครับถอย
No here.
แล้วโนวามายึดตัวนี้ตั้งคีรัสขยับอย่าเข้าลึกมากตั้งป้อมถอนหายตัวเพื่อประหยัด Energy นะครับโนวาเปิด
Strictly business. Say again.
map
Acknowledged.
ค่อยๆยิงครับผม เน้น turret ก่อน
From that last.
โอเคยิงฟรีไป
I'm reading you.
พอ turret พังแล้วอะไรจะง่ายขึ้นนะฮะเพราะ
En route.
Banshee ก็จะโดน detector เหมือนกัน turret พังปุ๊บ หายตัวช่วย Siege Tank ทำ damage ใส่บังเกอร์ครับ โอเคในบังเกอร์จะมี Marine มันจะมี Raven บินมาโอเค รอให้มันติดปีกไวกิ้งเข้าครับ
Systems primed.
หายตัวออกก่อน save mana save energy
You ready for war?
ไวกิ้งเข้า เดี๋ยวกองกันไว้
I like it.
แล้วยิงทีเดียว
All right.
อ่ะไม่ตาย สวย เยี่ยม
Agreed.
ตรงนี้จะเป็นจุดเอานิวเคลียร์นะครับแล้วก็เคลียร์
Certainly.
Raven ด้วยไวกิ้ง
One lives forever.
ระวังระยะ turret ด้วย
Bold. Yes, indeed.
โอเค โนวามารอ เลย
Status report.
Let's get into the fight.
เรียบร้อยครับไม่มี detector แล้ว
Fighter. Let's get into the fight.
แต่ว่า มันมีป้อมแทนนะฮะ
Nova here. Got it.
Siege Tank ตัวนี้ เดี๋ยวเราตรงนั้น
Say again.
เรียบร้อยแล้วค่อยๆเคลียร์ turret นะครับ
Loud and clear.
เราจะไม่เสี่ยง
From that last.
เราจะให้เขาเคลียร์ turret ก่อนนะครับ
On the move.
Transformation made for battle.
แล้วก็ตัวนี้ Siege Tank ตั้งตรงนั้นมันจะมี Siege Tank อยู่
Very well.
ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะ
Inbound.
โอเค
Keep me covered while I hack into this nuke silo.
ระยะ turret น่าจะได้
Should just take me a
อันนี้จำเลยได้แบบนี้
There.
สวยอ้าวมีนี่ครับ Spectre Siege Tank พัง
Status report.
ได้แล้ว
I'll make it happen.
โอ้ Goliath อันนี้จำไม่ได้ Goliath เหรอล่อออกมา
Executing. Consider it done.
โอ้มี Spectre ตามตูดแบบนะครับงั้น snipe Spectre กัน
Strictly business. Acknowledged.
ป๊าบ
En route.
Got it.
ส่วน Goliath ก็ ต้องใช้ Siege Tank อ่ะเดี๋ยว Siege Tank เก็บก่อน มาตรงนั้น ต้องค่อยๆเล่นนะฮะ พอเราตั้งป้อมรอมัน เราล่อ Goliath ครับ
Nova here. Loud and clear.
เดี๋ยวแกยิงตัวนี้สิ ล่อ Goliath มา
I'll make it happen.
นั่นแหละ double kill ไป
Say again.
สวย แล้วก็เก็บ turret ไป
Executing.
ค่อยๆเปิด map ไปด้วยนะฮะ โอ้ Marine เพียบเลย ถอน กลับไปที่เดิม ส่วนต่อไป Banshee กับไวกิ้งมาเตรียมตัวครับ เพราะมันจะมีตรงนี้ เปิด vision ให้ Siege Tank ได้ยิงนะครับ พอมันเอา Banshee มาไวกิ้งเคลียร์อย่างไวให้ไว โอเค ไวกิ้งเคลียร์ ใช่ Hellion Marauder โดนสอยฟรีครับ Goliath จะมาระวังฮะ ผมจะล่อ Goliath ยังไงดี
Confirm that last.
Siege Tank เข้าไปอีกหน่อยนึง
Transformations. Fighter made for battle. I like it.
ไวกิ้งลงไปเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์ครับ
Made for
เปลี่ยนเป็นโหมด Assault นะครับ
I got my ears on.
ระวังระวัง โอเค ล่อไฟแบตโอเค สวย
All right.
สวย ระวังระวัง เยี่ยม Siege Tank ขึ้นมา
Say.
มายิงตรงนี้นะฮะ เพียบเลย เราต้องเปิด map ให้ทั่วนะถ้าจะทำ quest เสริมนะครับ แต่ถ้าเราทำ quest หลักเนี่ย เราขึ้นข้างบนนี้แล้วก็ลัดเอา nuke ไปลงได้เลยนะฮะ ลงภารกิจหลักฐานได้เลย โอเค Siege Tank พัง
Confirm that last.
ไม่เป็นไร
Acknowledged. En route.
snipe ไป ไหวแหละเพื่อน โอเค แล้วเราก็ จะยึด
I'm reading you. Strictly business.
เลเวนตัวนี้มา
Ready for
เปิด map นะฮะ
order acknowledged.
โหเพียบเลยฮะ จัดไป ลง Seeker Mine ครับ Seeker Missile สิ
Status report.
ระหว่างนี้ถอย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 
Nova here.
ลากมาลงมาแล้วยิงฟรี
Got it.
ลากมาลงมายิงฟรี ใช่ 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 เรียบร้อย
Say again.
จริงๆตรงด้านในนี้นะครับ อันนี้เป็นจุดที่จะมี Ultralisk เนาะ ซึ่งอัพ 3-3 เต็มหมดเลยทุกอย่าง ทั้งเกราะทั้ง damage แรงมาก เราจะปล่อยเขาตอนนี้เลยก็ได้นะครับ จริงๆ ให้เขามาเคลียร์
Nova here.
Marine ตรงนี้ก็ได้นะ แต่ผมจะ save มันไว้เพื่อเอาไปใช้ตรงด้านหลังเนาะ
Loud and clear.
โอเค เราจะล่อมาเก็บทีละคนอย่างนี้ สบายๆนะฮะ เอาไวกิ้งมาครับ
You ready for war?
จริงๆตรงนี้เราปล่อย Ultralisk เลยดีกว่า แล้วก็ไม่ต้องยิงละ
I'm reading.
ให้ Ultralisk เข้าไปเคลียร์นะฮะ มันจะเดินไปเอง ใช่ไหม แต่แกไม่เดินนี่ผมอายนะ
Status report.
เฮ้ย ไม่ต้องยิง
Nova here.
no no ไม่ต้องยิง หยุดยิง
Executing.
โอเค
Consider it done.
พอมันพังปุ๊บผมก็จะคุมมันซะเลย
Sig.
แล้วอ้าวนี่ครับตรงนี้มีใช่มี ต่อ นะ
From that last.
จะยิง
Acknowledged.
เราจะยังไม่ใช้ต่อเราจะ ใช้ Ultralisk ก่อนนะครับ
I'm reading.
Spectre เข้าไปเคลียร์เลย
From that last.
เผื่อพลาด นะครับ
You're right, Raynor. A well-placed nuke would wreak some serious havoc on those defenses.
เธอพูดถูกเลย เนาะ ที่นี่มีการป้องกันแน่นนะ
Clear.
ค่อยๆเคลียร์ไป
On the move.
ใช่ครับ แค่ Ultralisk ตัวเดียวก็ไหวแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อย่างถึกนะครับเราไปลงเปิด map ก่อน เคลียร์ มีการปล่อย
Nuclear launch detected.
nuke ตรงนั้นนะฮะปล่อยมัน ขึ้นไปเคลียร์ข้างบน โอ้ Spectre
I'm getting tired of this.
ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเอา ตอมานะครับ
Why don't you just die?
เรียบร้อย โอเคเราฆ่า Spectre ไป8ตัวแล้วนะอีก2ตัวอยู่ตรงนี้9กับ10เนาะครบเลยงั้นที่ เหลือก็เป็นแค่โนวา
Nova here. Strictly business.
ระวังระวัง เอาให้มันโดนฐานข้างหลังด้วยนะครับต่อไปเป็นกำจัดฐาน site Indoctrinator นะตัวสกัดแร่ให้มากลายเป็นพลังงาน
Acknowledged.
เนี่ยครับแล้วมันก็มีการกักขังเป็นแหล่งพลังงานคอยใช้เป็นคุกขังจำศีลพวก Spectre ด้วยเรียบร้อย
I'll be seeing you again
ยังไม่จบหรอก
real soon.
ไว้เราเจอกันใหม่ในไม่ช้านี้ เอาเป็นว่าเรียบร้อยครับสำหรับด่าน นี้เนาะด่าน Ghost of a Chance นะครับด่านโนวานะขอบคุณมากครับผมที่มาสนุกสนานด้วยกันแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาลุยกันต่อคลิปหน้าครับผมคลิปนี้แค่นี้แหละสวัสดีครับ